เครื่องแกงตำ
มันคักคน
กับน้องสลา
มันคัก ขัวใส่เครื่องหอม ใส่ลงไป
ลูกโดดเขาลงจ้ะใช่ลงใบ
ลูกโดดเอาหลายจังหน่อยเพราะว่า
บักกรูด
อยากไปใส่เอ้ยพี่น้องเอ้ย มีต้มบักหอยน้ำยาข้าวปุ้น
<laughs>
ปุ่น ยกโปเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
ตอน
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะ มื้อนี้พากันไปตลาดนัดมาพี่น้อง ป้าผิดพาไปซื้อต้นไม้ <laughs> สิมาปลูกในสวนเฮานี่ล่ะซื้อทุกต้นเอาโลดลุงอยู่เสือบักลำไยบักอิหยังแน่ก็แม่น้องไผ
ผักหวาน
บักละมุดผักหวาน
ชมพู่
ชมพู่โอ้หลายคักพี่น้องแม่น้องไอก็สิได้เฝ้านี่ล่ะคือบ่ได้ไปทางใดดอกคือ มาเก็บผักขาเอาสิ แกงมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ
แหงเก็บแหงงาม
อังเก็บผังงามติเพิ่นว่า
เก็บข้าวเดียวแตกออกอีกแล้ว
โอ้ มันเก็บดูมันจังแตกเพิ่นว่าคันบ่เจ็บมันบ่แตกเด้ เก็บดูดู
วันนี้เราสิเฮ็ด น้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ
กินข้าวปุ้นคือเก่าล่ะพี่น้องแนวแซ่บเนาะ <laughs> มัก
แนวแซ่บแนวมักขาดบ่ได้
แนวมัก แนวมักเนาะก็สิเฮ็ดแนวมักล่ะพี่น้อง
เห็นผู้ใดกินก็อยากนำ
แต่ว่าเป็นตาลงสอนนั่นปลาซิวสู่ลุงหยุดกินอยู่เด้ ในสา
ก้อยติ
แม่นก้อยบ่ของเว้นเฮา
บายก่อน
บาย รอบนี้กินข้าวปุ้นไปก่อน รอบบ่ายจังลงน้ำ หาปลา สอนปลาซิวก้อย
แกงข้าวปุ้นกินกับผักขาพี่น้อง
เด็กอันนั่น นี่ดอกพี่น้อง จักหน่อยเฮาก็สิบ่อึด <laughs> สิมีบักลำไยกิน <laughs> มีบ่ไปเว้าไปก่อนแล้วผู้สิเป่านี่ดูแลสิได้บ่
ลำไยละมดชมพู่
สิมีบักลำไยบักชมพู่พุ่นนะโอ้ยให้มันติดแน่เถาะ คันดูแลดีก็คือได้คันน้ำเฮา
ลืมบอกว่าผิดซื้อลิ้นจี่เนาะ
โอ้ยก็ย้านบ่เป็น
เอาของพ่อน้อยได้กินแล้วเด้ล่ะ
บ้านเฮาเนาะ เด้ของไผได้กินของผู้ซอยอ่ะ
พ่อน้อย
โอ้ยผู้ซอยเบิ่งก็ดินดีเนาะ
ของพ่อน้อยไหม
เด้ของพ่อน้อยได้กินเด้
แม่น
เอา พ่อน้อยเพิ่นสิเป็นดินดำๆแต่ว่าเฮากันดูแลก็ นั่นคือกันล่ะเอาพี่น้องนี่ล่ะ
เป็นหลายแล้ว
งามซะเถอะ
เข้าสวน หมากอันนี้กำลังเป็นหน่วย
ต้นหินมันสวยงาม
อินทผลัมพี่น้อง ต้นแซ่บต้นบ่แซ่บ ถั่วเฮามีบ่
ว่า ก็อย่างนั้น
ต้องเฮ็ดโฮมใส่ไว้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สวนขั้วล่มมาแห้งกะ หลุดหมดแล้ว
ถั่วปลูกแบบธรรมชาติ
กำลังขยายหอมเอาอีก
เก็บสะระแหน่ไปกินกับข้าวปุ้นน้ำแน่นี่
ขยายหอม นั่นเนี่ย
ขยายไปเรื่อยๆจ้ะ
เอาไปยังน้ำเย็น เป็นไรเป็นเด้อ
ต้นกล้วยปลูกแซม เดี๋ยวสิอันก้นนอกกล้วยอันนั้นมาให้
นอกกล้วยหยังกล้วยเชียงคาน
กล้วยเขียวยาว
ติยามใดลุงแอสิมาเนาะ
<laughs>
คนมาเนี่ย <laughs> ยักหน่อย
หน่วยยาวยาวเด้อพี่น้อง
แต่ว่ากินยาก
เขี้ย แต่ละเขี้ยนี่ได้บ่น้อยหวี
คันแล้งก็สิพุ่นละสาใหญ่พุ่นละน้ำคือ พี่น้องสาหน่อยนี่
จักหน่อยฝนก็มา
แม่น น้ำสาใหญ่เฮาก็หลายอยู่ดอก
จักหน่อยเราก็บ่ต้องรดน้ำแล้ว
หดให้มันติดก่อนแต่ว่าคันแล้งอีหลีต้องหดดิ แห้ง ปีนี้เคยเนี่ย
แต่ว่าบักพริกเป็นหยังคันแก่มาคือเหี่ยวโลดเอาพี่น้อง
แม่นก็ยังว่าถามพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เฮ็ดจั่งใด แย่มานี่อัน มันสิเน่า
คันเราบ่เก็บล่ะเป็นเหี่ยวเป็นเน่าเนาะ
แม่น มันบ่สุกหม้องให้เฮาแหม มันเป็นเหี่ยว
ไป พอแล้วบัดนี้ สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ มื้อนี้เราสิแกงสูตรบ่าวแอจ้ะตำเครื่องก่อน
สด ฟังพี่น้อง
กบ
ฝนสิตกแห้งเด้ข้อยว่า
เอิ้นหากันเด้เนาะ
ฝนสิตกแห้งพี่น้อง
เอิ้นหาคู่
เมื่อคืนก็ตก
แม่น
โอ้ยพอดีละซื้อต้นไม้มาท่วมฝน
ฝนตกมาก็ ชุ่มเย็น
ซื้อต้นไม้มาท่วมฝน นี่
ได้ไปปลูกกล้วยไว้อัน หน้าอีกอยู่
ปลูกสุอย่างละเฮามันจังบ่อึดอยู่อึดกินบักนาวก็กำลังเป็นอัน
ปีนั้นกำลังงามแล้วมะแห้ง
บักนาวหดไปกำลังแตกขึ้นกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง นี่บ่ได้ไปเก็บในบ้านแต่ว่าในบ้านหน่วยโดคัก เฮาอยู่หม้องใดก็เห็นมีอันแนวกินสู่หม้องแหมมันจังบ่ได้ไปนำหานี่
ดกคักเนาะ
บักอันนี้แม่น้องไอ้ก็หดไว้ที่จริงคันยามนี้ว่าเป็นหน่วย ฮะ เอามาแล้วต้นหุดสิคันย่างไปเก็บอันนั่นอยู่เถียงนา <laughs> ขนาดอยู่ใกล้ๆเด้อพี่น้องจังไว้ปลูกไปในสวนเนี่ยมันจังบ่ได้ย่างไปไกล แต่ว่าก็มีอยู่เถียงนานั่น
ปลูกไว้เนี่ย ปลูกไว้ข้างเตียงเนี่ย
<laughs> ข้างเตียงบางหน้าก็อยู่ข้างเตียง ต้นหูดแม่น้องไอ้สิมาปลูกนี่แหละเนาะนี่
ปลูกนี่ละ
ข้างกันเนี่ยมันจังไม่ไปเก็บไก่ ยามเฮาสิแกงข้าวปุ้นแหม
เก็บนี่เลย
บางคนว่าเอามีหลายเราก็ซื้อแล้วเนาะ
เอาตะไคร้มาเสียบอ้อมสานี่
คนมักปลูกพี่น้องคือว่าบ่ให้ย่างไปไกลอยู่บ้านในบ้านก็ต้องมี ครบอย่าง อยู่สวนก็ต้องมีครบ ถ้าอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เก็บไปอยู่นี่แหล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ไงเตรียมเครื่องใส่แม่นางไผ่ก่อน บักหอยให้เฮ็ดจังไดกินฮะ ต้มที่พี่น้อง ต้มตำกินกับตำหุ่ง
ต้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เด้ น้ำเย็นพ่อกับแม่บ่อยู่ขาดน้ำมาพี่เด้
พ่อกับแม่ไปเที่ยว
ฮะ โคนโอ้ยเขา
ไปยามหลาน
พาน้องมะลิไปเที่ยวแล้วบ่คนบ่ได้ไปน้ำหมู่แล้ว
เฮาสิตำสดเลย
สูตรเบ้าแอลูกน้ำโขงลำนี่
พริกแห้งหัวหอมกระเทียมข่าตะไคร้จ้ะใบมะกรูด
พี่น้อง
ตำลงไปแหลกๆ
<laughs> พอแหลกก็บ่ได้ละน้องเครื่องแกงพี่น้อง
ตำสดพี่น้อง
ตั้งไฟไว้แล้วพี่น้อง เฮ็ดริมสระนี่ล่ะเฮา
แกงแนวแซ่บเด้อพี่น้อง
คั่วใส่กันกับเครื่องแกง
คั่วใส่หอมๆเครื่องแกงตำ
อยู่ริมสระเฮานี่ล่ะ แต่ว่ากองเว้นเฮาหาผาดางมาสอนบ่เหรอ ปลาซิวหลายหลายพี่น้อง
สอนก็สอนเด้อ
ปลาซิวในสานี่แหม แม่น้อยมายามกลางเว้น แตกหยาบหยาบอยู่
หาเที่ยได้ปลาค่อใหญ่
แม่น
เงินน้องไผมาเอาไปหมดแล้ว
น้องไผมาสิด <laughs> น้ำมันจะบก น้องไอ้หดต้นไม้น้ำขอนสุสาน้ำบก
น้องไผมาเอาไปเรื่อย
<laughs> ให้น้องไผเอาปลาคอออกจากสาสิได้ปลาเนื้ออื่นมาใส่
บางมื้อก็ได้บางมื้อก็สองโตพู้นเด้อพี่น้อง
ได้กินย้อนแล้ว
บ่ายๆเพิ่นสิออกมาทุกมื้อ บ่สานี้ก็สานั้นสาพู้น
คำ <laughs> อะไรมันคักเพิ่นนะ
กับหนองศาลาเท่านั้นล่ะ
มันคัก เพิ่นได้แล้วเพิ่นดีใจ เอาหัวมันเข้าเครื่องจังน้อยก่อน
คั่วไก่เราสุกแล้วจ้ะ สิ เติมเครื่องลงไปคั่วใส่เนื้อไก่ ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
แซ่บ
ลงไป ชูรส เกลือจ้ะ
ทางคุณเด้อพี่น้องไล่ใส่กันได้เนี่ย
น้ำปลาจ้ะ
เป่าใส่กัน ขัวใส่เครื่องหอม แล้วก็หิวเด้พี่น้อง หิวแล้ว บรรยากาศริมสระน้ำเฮานี่ล่ะ
ลมเย็นเย็นเด้ล่ะ ลมพัดมา
มันแดดอยู่แต่ว่าลมสวยๆเย็นสวยๆเนาะ หอมเลยเด่น เห็นไหม
เติมน้ำเลยจ้ะ
หอมแล้วเข้าเครื่องแล้ว
โอ้ยหมดกัน ครก น้ำล้างครกจ้ะ ป๊าด
ล้างครกก็ครกใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ครกปลาพริกนี่สะใจขนาด
ครกละหม้อมันเป็นน้ำล้างครกอีก <laughs> พี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง หงายหลัง
เอา
อีก
พอละติ
<laughs>
โอ้ <laughs> ดวงดวงเหรอตัวนี้
ปิดไว้ก่อนพี่น้อง
ว้า
เอาเปิดรอบสองแล้วพี่น้อง
ว่าพอเอาแล้วล่ะบัดนี้ ไข่ลงไป
ลูกโดดเฮาลงจ้ะ กระชายลงใบ
ลูกโดดเท่าหลายจังหน่อยเพราะว่า
มะกรูด ลงไปเลย
มันดกก็เลยต้องไปกินดูพี่น้องลูกโดด
ซิมจังหน่อย
กินเลย ยังไง
สุดยอดแซ่บแล้ว
สุดยอดก็เอาแต่เฮาบัด
ไป ปรุงเลยเฮา
พี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง มา มาเลยมาเลยพี่น้องพี่ อยากไปใส่เอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นางไอออกซ้ำไม่เด้อนี่ <laughs> ได้ซ้ำไม่เด้อมื้อนี้
บ่ได้ดาวดอก
เอ้ย
ซื้อสด
สด <laughs> บ่ได้ดาวสดอยู่
ต้มบักหอยก่อนจ้ะ
เอาต้มหอยต่อ เอาน้ำจิ้มขึ้น
มาฮอดแล้ว
รับส่งผู้โดยสาร <laughs> พี่น้องไปหน่อยแจ้งนี่จ้ะ
สวัสดีครับฟองอยู่เลย
เอา
<laughs> พร้อมกิน
ขนมจีนมื้อนี้
เสียจังได๋ครับ
เตรียมไว้ทาแล้ว
คือถือมีดที่โตมาพอบมาลง
พร้อม
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
วางก่อน
วางก่อนวางก่อนเรามีแห้งก่อน
วางก่อน
น่ากินก็พร้อมแล้วทางนี้เตรียมไว้หมดแล้ว
มีที่โตออกตรงหน้า
น้ำบักนาวลงไปแจ่วกินกับต้มบักหอย
แจ่วจิ้มบักหอย
คักเป็นหยังแล้ว
ส้ม
เรียบร้อยแล้วจ้ะน่ากินห้ามื้อนี้ มีต้มบักหอย น้ำยาข้าวปุ้น แต่แซ่บคัก ต้มบักหอยกินกับแจ่ว มีบักนาวใส่หอมๆข้าวปุ้นถาดใหญ่ๆจ้ะผักเขาก็มีครบผักได้มื้อนี้ถาดใหญ่คัก มาเด้อจ้ะ มาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ อีกคือเก่าล่ะมีแต่แนวแซ่บๆเพิ่นว่า ซิมมันก็น่าบ่ผิดว่าแม่นซิมดอกกินดีๆจานมาให้ลุงหยุดน้ำแหน่
กินเลยล่ะ ข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
<laughs> เบิ่ง ผักใส่น้ำ มีครบผักอย่าผักหยังแน่ผักซี่ก็มี
ผัก
ซี่ผั
ชีลาว
กขาก็มีเอาลืมเก็บสะระแหน่เนาะ ครบผักคนได้พี่น้องมาทับพี่นะ
อย่างอยู่ใกล้ๆสารแหน่เฮาโตนเตียงหน้าลงไปเอารถ
จะแสบเนี่ย
พี่น้องกินน้ำบ่
โอ้ยเอาตอนน้ำได้ไหมเนาะ
นี่ล่ะตอนนี้
พี่น้อง
จะแซ่บจ้ะ
คนบัวขึ้นมาคนมือ
ตอนนี้
แต่ตอนคักๆเนี่ยพี่น้องอยากตอนนี้
เรียกตอน เรียกตอนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวตอนไหน
เอาไตไก่อีกต่างหากบอกไว้
โอ้ย คักเป็นหยังเรา
พุ่น
เป็นว่า
ผู้เฒ่าว่าจะกินไตเด้อ
มาเด้อ
เฒ่าแล้วเด้ล่ะ
ไม่บอกยาก
เฒ่าแล้วกินได้เด้
เอา เอาแล้วเท่าแล้วว่าแม่นเด็กน้อย
เฒ่าแล้วกินได้ เฒ่าแล้วกินได้ โอ้ยหลิดน้ำลายน้ำละลายยุบเขาพี่น้อง
เป็น
แซ่บ
ทางไหน
อะไร ยกโป้บ่
ยกโป้เลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยกให้เอา
ตอน
หอมห่วยๆเลยครับ ไปกินน้ำ สิอิ่มหอดคำกันแล้วมันใช้สักจานสองจานไปแล้ว
มาเด้อจ้ะ มากินข้าว ปุ่นน้ำกัน
สดกับปุ้น
ผัก
สดกับปุ่นน้ำกัน
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แนวแซ่บ
แนวแซ่บน้ำยาใส่แนวแซ่บ
น้ำยา
ต้มบักหอยก็แซ่บเด้ จิ้มกับแจ่ว
หอยมาจอยในเนาะหน่อย
หอยไข่
หอย เต็มเต็มเลย
สดกับปุ่นก่อนเถอะ
บักทั่วก็หวานหวานเนาะบักทั่วบ้านเฮาหวาน
หิวพี่น้อง
บักแตงก็หวาน
แกงก็หวานถั่วก็หวานเอาตอนกันพี่น้อง อยากตอนกันฮะ
ทั่วปลูกเองมันวะ
ถูกเองหมดแล้วเพิ่นว่า
ปลูกเองหมดทุกอย่างเหรอ เสือเป็นบางอย่างเหรอวะ ปลูกไว้กินเพิ่นมา
ได้แล้วว่าปลูกเอง
แม่นส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นเอาไปขาย
เหลือคือเอามาขายเพิ่นว่ามันหลายโพดเพิ่นเอามาขาย
แต่ว่าปลูกเองหมด มื้อนี้แต่ว่าปลูกเองก็หอบเอาหอบเอาเด้อ
เลือกเอา
แม่ค้าพุ่นจ้างคนตลาด ปลูกเองบ่จ้าปลูกเองค่ะ
ปลูกเองปลูกเอง
เอาเลยเฮาเดียว
แล้วเบิ่งออกกับแตงมันฮะ
ผักขา
ผักขาก็งามงามเนาะ
ปุ่มใส่ ผักซี่กับปุ่มใส่
มากินน้ำมาทันเลย บ้าน
ผักขาก็นอนงามๆผักขา ผักขาหน้าแล้งคือหลายแต่ ปีนี้ไหม
ฝน
เด้อพี่น้อง
คน
เด็ดมันก็ขึ้นเลยมันก็ขึ้นไว
ม่วนผักขากินกับข้าวปุ้น
ยอดไม้มันจะขึ้นเรื่อย
เติมน้ำอีก
นะครับ
กินหยังเนี่ยผัก หลายๆ
ขาผักซี่
เป็นข้าวปุ้นมาก้อนเขาก็จะใส่
บ่ต้องกิน
ให้ลองกิน ข้าวปุ้นแล้วล่ะ
คุณเท่าไหร่
แต่ร้านน่ากิน
ให้มันจะพาลำมือไปหักเนาะ
บักหอย
คนว่าอยากธรรมชาติ
แล้วพี่น้องบักหอยจิ้มแจ่ว
ธรรมชาติดีๆไม่กินบักหอยก็อยู่ หักต้นนี้ถ้าปลาลำเนี่ย
หอยจุ๊บ จิ้มแจ่วเปรี้ยวๆ ไก่มัน ข้าวปุ้นบ้านเฮามันแซ่บๆ
หอม
หอมแป้ง
มันใหม่ไหม อยู่กรุงเทพ เขาเฮ็ดไปแต่ยามใด เขาขายบ่หมดเขาก็ขายอยู่หั่นล่ะ เข่งน้อยๆอะ
เป็นโลกก็มี
ลางเที่ยเพิ่นก็เฮ็ดยัดใส่เด้ เป็นแม่ค้าลูก
บ้านเฮาเบาะละ10 บาทก็มี
พอละ10 บาทว่ามันแลกเขาเด้อ
เป็นแนวไหนใส่ถุงบ่ มันเป็นใส่อัน
เข่งนะ
เองน้อยๆบ่
เข่งละ10 บาทพี่น้อง
เขาแล้วเพิ่นว่ากินไตไก่ได้เพิ่นนะ
ขาเฒ่า ขาเฒ่าพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องแต่ไปกินหยังแน่ มื้อนี้ก็มากินข้าวปุ้นทั้งต้มบักหอยกินกับแจ่วส้มๆเนาะกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า สวัสดีจ้า
จ้า
ครับ